นั่นดีโอ้นั่นเหล่ะทางเลนสาพี่น้องอุ้ยเราเป็นน้ำแข็งแล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปลายทุกผู้ทุกคนนะจน๊ะเนาะมันนี้เป็นวันอาทิตย์จ้าวันหยุดของน้องปันเนาะก่อนทิปิดเทอมใหญ่อีกหนึ่งอาทิตย์กับปิดเทอมใหญ่จ้าพี่น้องอีกสามมืออีกสามมือมาโอ้ยแมป่ปิดวันปิดวันเพเรื่องหาจ้าพี่น้องมันที่นีอนนน่อันอันป้าป่าก,กเ็เลยว่าสิบ้าขืนไปเบิ้งทะเลสาบอยู่เมืองอัน<ม>น้องดาจ้าพี่น้องเป็นทะเลสาบก็ะมองสาบไปนั่นนี่ลักนัวลักนัวจ้าพี่น้องทะเลสาบดำนะจ้ะเนาะเบิ้งวิวข้างหลังงามมากจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันว่าเป็นจังหดจ้าพี่น้องงามค่ะ As bright as a sun, come on, you come along, and it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time, baby, baby, now I'm ขึ้นมาถึงข้างบนละจ้ะพี่น้องคนหลายตัวล่ะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงละจ้ะแต่ยังมีคนอยู่ฮะยิวงงามแล้วหลวงปั่นเนาะคนขึ้นมาทายลูกกันที่มาบระทนหลายจา้ะย่างเบิงสักหน่อยจ้ะยู่นี่สิมีทะเลสาบนะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนี้นิดประทันเห็นบอลูว่ายูฟังได เย่างไปเบิ่งกันไป,ป,นนไปจ้าพี่น้งองย่างนั่นดีโอ้นนอนน่นเด็ดทะเลสาพี่น้องอุ้ยเริ่เป็นน้ำแข็งแล้วจ้ามัน,น,น้นย่างย่างหลายจังเละน้นองปนอันมาหมุนไปทางน้ำเลยเออเบิ้งมาเฮาสีลงได้บ่เอาผ้าป่าๆลงห้างตรงสีบ๊กิ่งคุณลุนคุณลุนลงพุ่นบ่ <laughs> วิวงามงามจ้าพี่น้องเบิ่งนี่ม,มีมีอันนี้ม,นมีอ่ะงามพักจ้าพี่น้องอากาศดีดีฮ่าบุ้ยงามพักสะท้อนแสงจักหน่อยนะจ้าเบิ่งนี่วิวทางนี้งามค่ะโอ้เสียที่เขาโบาเปิดนะจ๊ะค่ะเปิดสี่ภาเป็นนางชมวิวงามพักอู้ย น้องปานเบิ้งฟังนั่นเนี่ยสุดยอดเลยว้าวงามมากหนาเป็นเงาทะเลสาบนี่อยู่เมืองอันนั่นน้องดาจ่าพี่น้องนั่งทะเลกับทะเลกับบินขึ้นมานะจน๊ะจ้าน,นั่งกระเช้าขึ้นมาบ่ไกลจ่าพี่น้องกระเช้ากับบริสุทธ์แห้งกระเช้ากับอยู่หลีบเรียบพนนื้นเนาะจ้ะเนาะโบ่เป็นตะย่าน ในพึ่งมาครั้งแรกจ้ะพี่น,อน,น้องทะเลสาบเนยน้อยงามใบใหม่ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นตาเที่ยวของของสวิตเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้สิเป็นนันดูดูใบไม่ร่วงจ้ะพี่น้องใบไม่เปลี่ยนสีงามค่ะอิลีเป็นตามาจ้ะพูดไดอ,อยากมามเที่ยวเนาะจ้ะเนาะฮะ ไปเบิงน่ะโอ้มวัดสะทส้อนแสงางามพังเหล็กปันเงาเง,า,งาของอันภูเขาตนานาา้นไม้หิมะนะจ๊ะเนาะสะท้องงนกับแม่น้ำนะจ๊ะพี่น้องงามพาเป็นเงาแม่น้ำเริ่มเป็นน้ำแข็งล่ะเอาเอาลูกลูกหระวังลูกใช่ค่ะจา๋ามาย่างเลยน้ำกันจ๋าพี่น้องก่อนที่จีปิดเทิมอีกสามหมือ่นองปันกับปิดเทิมล่ะ <laughs> ป้าป่าอยู่ใสน้องปันเอาคุนดิป,ป้านั่งอยู่ห้องบนเอาย,ย,องอยางไปห้ามฝุ่นนั่นเป็นน้ำแข็งยีรีจ้าพี่นอ้องแสดงว่าช่วงที่มันนั่นช่วงหนาหนาวยีรีเนอะน้องปันเนอะ ทะเลสาบนี่ตรงยางไดแทถเลยปั่นว่าบ่ตตรงลงไปยางไดแ้ๆเลยเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะพี่นนองเย็นบอย้อนลงไปถือกหลองน้ำเพราะนี่อ่าหาบ้่งมือคือนบดเตกเย็นมือแห้ง <laughs> มันไม่ถุงมือนะเย็นเย็นแห่แอ,องบ่ครับให้เบิ้งมาองเบิ่งอู้มือแดงเบิดเลยไปย่างต่อ,อ,อมาเสือมาหม,ม่องบัน <c oughs> บางวิวนะจ้าสุดยอดเลยไปจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิบห้ายางเล่นจักหน่อยจา้ามาะยางเบรงวิวจักหน่อยเนาะน้องปั่นนั่งญี่ปุ่นกับป้าเบองน์นี้โอ้สุดยอดเลยเริ่มนี่หิม,มละละจ้าสวยฮะใบใหม่เปลี่ยนสีแล้วก็มีหิมะาจาักหน่อยบนยอดเขานะจ้าเนาะ สามามขึ้นมายางเหร่นได้จ้าพี่น้องเห็นค้นขึ้นมายางหลายเลย,ยวิวบรรยากาศอยากให้พี่น้องบานเทาเดี๋ยวมาเห็นน้ำกันสุดยอดเลยจ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ยังสีน้อจ้าเนาะบรรยากาศดีผ้าลูกขึ้นมายางเหร่นบนเขาจ้าส่วนมากคนสวิตเขาสินเวลามีวันหยุดยังสีน้อจ้าเนาะ เขาสีขึ้นเขาจ่าพี่น้องขึ้นเขาเขาป้าย่างเขาย่าง,ย,าง,ย,างยังสีนะจน๊ะเนาะส่วนมาสิเป็น,นกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติยังสีนะจ๊ะคนสวิตเขาสิมากกันธรรมชาติมาสงบยังสีนะจน๊ะเนาะป่ะแต่เวลาล่งนะจ่ะพี่น้องผ้าขึ้นมาเบิ่งซื้อนะจน๊ะเนาะทะเลสาบนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนี่จ้ะพี่นอ้องอยู่ฟังตรงขามกับปานนิดพอดีนะจน้ะเนาะ ผู้ใดอยากมากก่บมากจ้ะช่วงนี้กระลัางงามเลยจ้ะพี่น้องไปเป็นน้ำแข็งเป็นเริ่มแข็งตัวแล้วจ้ะเพราะว่าตากเด็ดเป็นต่เหตุน้ำแข็งใสเนะจ้ะพี่น้องนี่เอานี้วะ o r d i n a ไปจ้าพี่น้องลงกระเช้ากันจ้า You come along And it feels so right It's like luck is raining on me Go and follow your heart Doesn't matter how far There is so much love to give Something's telling me Show me now and forever No, you'll never be alone again All day, oh yeah, all day Please stay in my arms, boy Don't wanna show me if we're together It a matter if it rains All day, oh yeah, all day As long as you're in my arms, boy mm. It's you and me on this beautiful day And am smiling Holding on to your touch ก้ำปั่นไปใส่กันกรป๋านกระป๋านเหรอเนื้ลูกเนาะ ไปจาพี่น้องกัปปังกันดูดูแล้วเป็นสุข Don't wanna show me a friend